ในคลิปนี้จะเป็นการสรุปไลฟ์ patch ของ Zenless Zone Zero เวอร์ชัน2.2 และก็จะมีการอธิบาย skill คร่าวๆของทั้ง 2 ตัวละครใหม่ โดยใน patch 2.2 ของเกม Zenless Zone Zero นั้นจะมีชื่อ patch ว่าอย่าจำนนยอมลาลับเมื่ออับแสง หลังจากการเดินทางร่วมกับสองสาวสังกัด Spook Shack ยูซึฮะและอลิส แผนการร้ายของ Exorcist ก็กำลังค่อยๆ ก่อตัวเป็นรูปเป็นร่าง สองสาวตัวละครใหม่และหนึ่งหัวหน้าจาก Obol Squad ก็จะกลายเป็นกุญแจสำคัญในการดำเนินเนื้อเรื่องของ patch 2.2 นี้ ซึ่งนอกจาก quest เนื้อเรื่องหลักแล้ว ก็ยังจะมี quest Agent Story ของน้องซีดฟอร่าแห่งหุบเขาดอกไม้แอนิเมชันสั้น คลิป teaser และ demo ของตัวละครน้องซีดที่จะตามมาภายหลัง ซีดเด็กสาวกำพร้าผู้ยากจะคาดเดาความคิดของเธอ ตัวละคร rank S สายโจมตีรุนแรงธาตุไฟฟ้า ใครจะไปคาดคิดกันว่าหุ่นยนต์ตัวใหญ่ในวันนั้นแท้จริงแล้วคือสาวน้อยข้างใน และก็เช่นเดียวกับการจัดทีมรูปแบบใหม่ที่ต้องใช้ตัวละครสายโจมตีรุนแรงถึง 2 ตัวใน 1 ทีม เนื่องจาก core skill ของเธอนั้นจะเป็นการเลือกตัวละครสายโจมตีรุนแรงที่มีค่า ATK สูงสุดในทีมเป็นคู่หู ซึ่งเมื่อตัวละครสายโจมตีรุนแรงที่เป็นคู่หูทำการใช้งาน skill พิเศษ EX น้องซีดจะได้รับค่าสถานะพิเศษที่มีชื่อว่า Onslaught ซึ่ง buff ตัวนี้จะสามารถเพิ่มค่า ATK และค่า crit damage ให้กับน้องซีด ในทางกลับกันเมื่อน้องซีดเป็นคนใช้งาน skill พิเศษ EX ตัวละครสายโจมตีรุนแรงที่เป็นคู่หูอยู่ณตอนนั้นก็จะได้รับ buff ที่มีชื่อว่า Direct Strike ซึ่งจะเป็นการเพิ่ม ATK และ crit damage ให้กับตัวละครสายโจมตีรุนแรงที่เป็นคู่หูอยู่ณตอนนั้น หรือก็คือทั้งสอง buff นี้ทำงานสลับกันอยู่นั่นเอง โดยเมื่อทั้งสอง buff นี้ทำงานพร้อมกัน ก็จะเป็นการเปิดใช้งานเอฟเฟกต์พิเศษที่มีชื่อว่า B-Seek ซึ่งจะทำให้ตัวละครทั้ง 2 ตัวทั้งน้องซีดและคู่หูที่เป็นสายโจมตีรุนแรงสามารถสร้างความเสียหายได้มากขึ้น เพิ่มเติมจากในไลฟ์ก็คือจะมีการพูดถึงว่า buff นี้จะสามารถทำให้เสริมพลังการโจมตีประสานได้ด้วย แต่ตัวผมเองก็ไม่ค่อยแน่ใจเกี่ยวกับการโจมตีประสานนี้ว่าหมายความว่ายังไง เพราะฉะนั้นอาจจะต้องรอดูตอนตัวเข้าอีกทีนึง ถัดมาที่ additional skill พลังงานที่น้องซีดและตัวละครสายโจมตีรุนแรงที่เป็นคู่หูใช้ในการต่อสู้นั้นจะสามารถไปเพิ่มค่าพิเศษที่ชื่อว่า Steel Charge ซึ่งไอ้เจ้าค่า Steel Charge เนี่ยจะเป็นค่าที่สามารถทำให้น้องซีดสามารถใช้งานโหมดหุ่นยนต์ได้ และนอกจากนี้ก็ยังมีการเติมพลังงานบางส่วนให้กับตัวละครคู่หูที่เป็นสายโจมตีรุนแรง โดยจะคิดจากความเสียหายที่น้องซีดเป็นคนสร้างขึ้น ในการโจมตีปกติของน้องนั้นถ้าหากว่าเรามีค่า Steel Charge ถึงเกณฑ์ก็จะเป็นการเรียกซีดซีเนียออกมาสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงทั้งหมด 2 ครั้ง และในส่วนของ skill พิเศษ EX ของน้องนั้นจะทำให้ทั้งน้องและหุ่นเข้าสู่โหมดการบิน กระหน่ำกระสุนใส่เป้าหมายและจบท่าด้วยหมัดตรงส่งลงไปคุยกับรากมะม่วง อันนี้คือถ้าใครเปิดซับไว้ก็จะเห็นได้เลยนะว่าเขาแปลมาแบบนี้จริงๆ ท่าไม้ตายของน้องซีดนั้นจะเป็นการปล่อย Death from Above กระหน่ำกระสุนสร้างความเสียหายโดยซัดหนึ่งรอบพร้อมกับฟื้นฟูค่า Steel Charge ให้กับตัวเอง หลักๆ skill ของน้องก็จะมีประมาณนี้ และในส่วนของ Mindset Gameplay ของน้องซีดนั้นก็จะมีทั้งการใช้น้องเป็นตัวละครหลักในการสร้างความเสียหาย รวมไปถึงมีการสลับตัวเพื่อไปใช้ตัวละครที่เป็นคู่หู เพื่อใช้งาน buff และ gen พลังงานค่า Steel Charge ให้กับตัวของซีด Orphie และ Magus หัวหน้าแห่งหน่วย Oboe Squad ตัวละคร rank S สายโจมตีรุนแรงธาตุไฟ ความสามารถของทั้งสองนั้นจะค่อนข้างโดดเด่นเมื่อเล่นอยู่นอกสนาม โดยเมื่อเพื่อนร่วมทีมมีการโจมตี ทั้ง Orphie และ Magus ก็จะมีการ support ด้วย skill พิเศษ และมีการสะสมค่าพิเศษที่มีชื่อว่า Bottle Heat และเมื่อทั้ง Orphie และ Magus มีพลังงานมากพอ ก็จะสามารถกดใช้งาน skill พิเศษ EX อัตโนมัติจากนอกสนาม รวมไปถึงการกด skill พิเศษ EX เองของ Orphie และ Magus ก็ทำให้เราสามารถได้รับค่า Bottle Heat เช่นกัน และในส่วนของ skill พิเศษ EX ของ Orphie และ Magus นั้นเราสามารถใช้งานแบบกดค้างได้ ซึ่งเป็นการให้ Magus สูบพลังงาน Bottle Heat และยิงเลเซอร์ธาตุไฟออกไปเพื่อสร้างความเสียหายมากขึ้น และท่านี้ก็ยังสามารถใช้ในการ parry ได้อีกด้วย ซึ่งในตอนที่ Orphie และ Magus กำลังยิงเลเซอร์ค้างอยู่นั้นจะถูกนับว่าเป็นอมตะนะ อีกความสามารถที่โดดเด่นของ Orphie และ Magus นั้นก็คือ เมื่อเราทำการใช้งาน skill ที่มีการกินค่า Bottle Heat โจมตีโดนศัตรู ทั้งทีมก็จะได้รับ buff ที่มีชื่อว่า Zero In ความพิเศษของ buff นี้คือเพิ่ม ATK กับทั้งทีม โดยค่า ATK ที่เพิ่มมานั้นจะคิดจากค่าฟื้นพลังงานของ Orphie ยิ่งค่าฟื้นพลังงานเยอะก็ยิ่งแจก ATK เยอะขึ้น นอกจากนี้เมื่อในทีมมีการทำให้เกิดเอฟเฟกต์ Aftershock ก็จะเป็นการเพิ่มระยะเวลาให้กับ buff นี้อีกด้วย และถ้าหากว่าในทีมของเรานั้นมีตัวละครสาย stun หรือสาย support อยู่ในทีม เจ้า buff ที่มีชื่อว่า Zero In เนี่ยก็จะสามารถทำให้ความเสียหายที่เกิดจาก Aftershock นั้นสามารถมองข้าม def ของมอนบางส่วนได้ ท่าไม้ตายของ Orphie และ Magus นั้นจะเป็นการยิงเลเซอร์สร้างความเสียหายและทำให้เกิด support รวดเร็ว และถ้าเราใช้งาน support รวดเร็ว Orphie และ Magus ก็จะสามารถยิงเลเซอร์ได้นานขึ้นคล้ายกับของเบอร์นิส รูปแบบการเล่นของ Orphie และ Magus นั้นค่อนข้างเข้าใจง่าย ถึงจะขึ้นชื่อว่าเป็นตัวละครสายโจมตีรุนแรง แต่หน้าที่หลักนั้นจะเป็นการแจก buff และสร้างความเสียหายจากนอกสนาม และเมื่อค่า Bottle Heat เต็มเราก็ทำการสลับตัวเข้ามาเพื่อใช้งาน skill แบบกดค้างเพื่อแจก buff และทำ damage ไปในตัว Bangboo ใหม่เมอร์คิวรีและเอ็กซ์คาลิบูซึ่งเจ้า Excalibur เนี่ยจะเป็น Bangboo ที่มีการแจกในอีเวนต์ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงอีเวนต์นั้น ผมจะขอพูดถึงตู้ตัวละครทั้ง2 phase ก่อน โดยใน phase แรกนั้นจะเป็นตัวละครใหม่น้อง Seed ที่มาพร้อมกับตัวละคร rerun ทริกเกอร์ และในครึ่งหลังนั้นก็จะเป็น Orphie และ Magus รวมไปถึงตัวละคร rerun อีฟลิน และในส่วนของอีเวนต์นั้นก็จะมีตั้งแต่การ login แจก roll ฟรี10 roll ในครึ่งหลังก็จะเป็นการแจกบูปอง10 roll กิจกรรมทดสอบคุณสมบัติ Bangboo ซึ่งกิจกรรมนี้ก็จะมีการแจก Excalibur ตามที่ได้พูดไปข้างต้น กิจกรรม Soldier Boot Camp กิจกรรม Spotlight Showdown กิจกรรมท่วงทำนองสุดเร้าใจ กิจกรรมอื้นหนาล่าสมบัติ และกิจกรรมบันทึกการผจญภัยของขวดล่าฝัน แผ่น disc เซตใหม่ทั้ง 2 เซตใน patch 2.2 โดยเซตแรกจะชื่อว่า Dawn's Boom เซต2สามารถเพิ่มความเสียหายการโจมตีปกติ และเซต4จะเพิ่มความเสียหายการโจมตีปกติ 20% เมื่อผู้สวมใส่เป็นตัวละครสายโจมตีรุนแรง และจะเพิ่มอีก 20%เป็นเวลา 25 วินาทีเมื่อผู้สวมใส่ทำการใช้งาน skill พิเศษ EX หรือท่าไม้ตาย และการเกิดผลซับจะเป็นการ reset ระยะเวลาของ buff และเซตต่อไปจะชื่อว่า Moonlight Lullaby นี่ผมออกเสียงตาม Google เป๊ะๆเลยนะ เซต2จะเป็นการบวกค่าฟื้นฟูพลังงาน 10%และในส่วนของเซต4นั้นเมื่อผู้สวมใส่เป็นตัวละครสาย support และมีการใช้งาน skill พิเศษ EX หรือท่าไม้ตาย จะสามารถเพิ่มค่าความเสียหายให้กับทั้งทีมได้ 18%เป็นระยะเวลา 25 วินาที โดยจะไม่ซ้อนทับกับเอฟเฟกต์ประเภทเดียวกัน และการเกิดผลซ้ำจะเป็นการ reset ระยะเวลาของ buff ปิดท้ายด้วยอีเวนต์ฟาร์มเกลือคูณ 2 และการเพิ่มระบบต่างๆเข้ามาเพื่อให้เกมมีความเจริญมากยิ่งขึ้น การปรับปรุงระบบ gameplay ของสวยเปี้ยนเทมเพิลให้มีความสะดวกมากยิ่งขึ้น มีการปรับ shortcut view ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อง่ายต่อการใช้งาน การปรับปรุงให้แสดงจุดยืนของ agent อย่างชัดเจนเมื่อเราใช้งานแผนที่ การเพิ่มระบบที่จะให้เราเลือกว่าจะเป็น Weiss หรือ Belle ก่อนออกเดท มีการเพิ่มปุ่มซ่อนตัวละครที่เรายังไม่มีในหน้าเลือกตัวละคร และรวมไปถึงการเพิ่มระบบการแนะนำ W Engine ก็เพิ่มเข้ามาด้วยเช่นกัน สุดท้ายก็จะเป็นการ collab พิเศษระหว่างเกม Zenless Zone Zero กับ Razer โดยจะเป็น Gaming Gear line Hoshimi Miyabi ทั้งหมดนี้คือการสรุปไลฟ์ patch ของเกม Zenless Zone Zero เวอร์ชัน2.2 ถ้าท่านผู้ชมต้องการจะติชมหรือต้องการให้ผมแก้ไขในส่วนไหนเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลย สุดท้ายนี้ขอให้ผู้ชมทุกคนโชคดีกับ patch 2.2 ที่กำลังจะมาถึง และไว้เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ